ปากท่อครับ สงสัยจะหลีก ด่วนพิเศษ31อีกแล้วนะครับ โอ้หลีกติดๆเลยครับ ช่วง4สถานีนะครับ หลีกทั้งหมด3ขบวนนะครับ171หลีกที่หนองปลาไหล985เขาย้อยครับ อันนี้ปากท่อนะครับน่าจะเป็นขบวน31ครับ หลีกกันสนุกไหมครับ เดี๋ยวมารอชมตอน31เข้านะครับ ขบวน31ผ่านปากท่อ ประมาณ 17:25 น.นะครับ4518นะครับ <laughs> หมายเลขเดียวกับเสื้อที่ผมใส่มาวันนี้เลยนะครับ ไปนิ่มๆครับ